สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการต่อตรงสตาร์ทมือคลิก 110 คาบูนะครับ ของผมนี่อาการก็คือสตาร์ทมือไม่ติดแต่สตาร์ทเท้าติดปกตินะครับ มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ผมก็เลยไล่สายไฟดูปรากฏว่าปลั๊กตรงกล่องมันคลอนนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาเลย คือการตัดสายสตาร์ทมือที่มันพ่วงไปที่กล่องผมก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ ไม่ต้องผ่านกล่องละ ผมก็เลยเอาแบบต่อตรงไปเลยเหมือนพวกดรีมพวกเวฟนะครับ เอาเลยครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีทำก็ง่ายๆครับ ให้ตัดสายไฟนี่ครับสองเส้นที่มาจากรีเลย์ที่ตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งสองเส้นไปก่อน แล้วก็อีกเส้นนะครับ มันจะมานี่ครับในนี้นี่นะครับ ตรงนี่ครับ ให้ต่อเส้นนี้นะครับ สีเหลืองแดง ให้ต่อไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสีดำแดงนี่นะครับ ดำแดงคือสายไฟนะครับ สายไฟตัวนี้ให้ต่อไปที่สวิตช์สตาร์ทมือตรงนี้นะครับ ให้ตัดทิ้งไปเลยสองเส้นตรงนี้ ตัดทิ้งไปก่อน ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ใช้แล้ว เราเอาสองเส้นตรงนี้เส้นไหนก็ได้ครับ ต่อเข้าไปเส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งออกที่สวิตช์กุญแจสายไฟบวกครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็สตาร์ทมือได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องผ่านกล่องนะครับ กล่องมันชอบมีปัญหาครับตัวนี้ นี่ครับ สตาร์ทมือได้เลย ไม่ต้องผ่านกล่อง สตาร์ทติดปกติครับ นี่ครับ ไม่ต้องผ่านกล่องครับ ตัวนี้กล่องชอบมีปัญหานะครับ วิธีนี้ใช้ได้ผลนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ